Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
ใช่ใช่
แต่ว่าอยู่คนละประเทศ <laughs> ไปเที่ยวเกาหลีเป็นไงบ้าง
ดีดีสนุกสนานมากแล้วก็อากาศก็ดีอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะก็คือเราผมอะก็ทำงานแบบตลอด7
เออ
วันเลยช่วงนี้ถ่ายละครโทษฐานที่รักเธอแล้วก็มีภาพยนตร์ที่หลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละก็คือมานะแมนก็ถ่ายพร้อมกันทำงาน7
จ้ะ
วันรวดเลยอย่างเงี้ยครับแต่ก็ใกล้ใกล้ปิดกล้องแล้วช่วงนี้แล้วก็ช่วงปลายปีก็ เราก็ plan ว่าจะไป ได้ไหมไม่ได้ไงเพราะว่าคิวของเราก็คือ
เออ เออ
โดนจัดแบบเร่งถ่ายอยู่นิดนึง
แต่จริงๆคนเสียดาย moment ช่วงปีใหม่อาจจะได้เห็นแบบนายกับใบเฟิร์นอยู่ด้วยกันแต่ก็เป็นเพราะงานก็แหละจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
อืม
ได้ไหมเสียดายไหมสำหรับเรา
เสียดายไหมคะ
ไม่เสียดายเพราะว่าเราต่างคนก็รู้ว่าหน้าที่ของเรามันเป็นยังไงคิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อุ่นใจได้
อ่า
FaceTime ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละคนอิจฉา เขาแบบว่าเอ้ยตัวห่างไกลแต่ว่าใจยังอยู่ใกล้กัน
ไม่ห่างกันเออ
อ๋อใช่ก็ดีใจผมก็อุ่นใจอ่ะแต่ว่าจริงๆก็อยากไปกับเขานะเขาทุกคนของเขาก็คือชวนผมหมดเลยยายก็อยากให้ไปแม่ยายก็อยากไปทุกคนอยากให้ไปหมดเลยแต่ว่าด้วยความกระชั้นชิดที่มันแบบมันจัดอะไรไม่ทันจริงๆแล้วผมก็มีเพื่อนที่จะไป เหมือนเขามีช่วงเวลาว่างปลายปีตรงกันซึ่งเป็นเพื่อนรักผมที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยก็เลย
ช่วงปีใหม่ให้ของขวัญอะไรกันบ้าง
ไป อะไรนะ
ให้ของขวัญอะไรกันบ้าง่
ของขวัญปีใหม
ให้ของขวัญอะไรบ้างเหรอ อุ้ย
เขาบอกว่าเกงยางยืด
อุ้ย อุ้ยเลยเหรอ
กางเกงยางยืด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเหรอ
อาจจะซื้อแว่นตาให้
อ่า
หรือว่าอะไร
เผื่อจะได้มองเราให้ชัดขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่จะได้มองผมเห็นคนเดียวเดี๋ยวเอาแว่นตาล้อมกรอบนี้เลย
โอ้โห
เหมือนเฟิร์นบอกว่าเป็นใครให้กล่องดินสอใครอะไรสักอย่าง
คนเดียวเลยเหรอ
อ๋อเฟิร์นซื้ออ๋อใช่เฟิร์นจะเป็นคนแบบใส่ใจ
เฟิร์นให้เออ
detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาไปเที่ยวอะไรเขารู้ว่าผมชอบสนูปี้ก็จะซื้ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับสนูปี้ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วง ตอนที่เขาซื้อเลือกซื้ออะไรผมก็แบบบอกว่าใจเย็นดูข่าวก่อนเพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็มีแบบ
แผ่นดินไหว
ใช่แผ่นดินไหวแล้วก็เป็นห่วงมากช่วง
เห็นว่าสายตรงไปแบบเร็วมากสั่งให้อพยพขึ้นข้างบนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็เป็นห่วงครับเขา
เออ
แล้วเขาเชื่อฟังคำสั่งนายด้วยนะเขาเก็บของด้วย
อยู่ติด เขาเชื่อฟัง
เสื้อฟ้า
ผมดีใจมากเลยนะพอโทรไปอีกที15 นาทีผ่านไปอยู่ที่สูงแล้วเรียบร้อย
ชั้นสอง
ไม่ background บ้านมันคุ้นๆ
ส่งแค่ไหน
อยู่ชั้นสอง
อ๋อ
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าตอนนั้นเราห่วงเขาไหมครับเพราะว่าข่าวมันเออ
ก็เป็นห่วงเอาจริงห่วงทั้งทุกคนประชากรที่อยู่ที่นั่นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอุทกภัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่า มันรุนแรงนะแล้วก็เป็นห่วงทุกคนไม่ใช่แค่เขาอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็โชคดีที่จุดที่เฟิร์นอยู่ไม่ได้แบบอันตรายอย่างที่คิดใช่ไหม
ใช่แต่ก็มีเสียวๆแหละเขาก็ให้แบบติดตามตลอดแต่ว่าก็โอเคครับเหมือนเฟิร์นก็บอกว่า ทางญี่ปุ่นก็แบบมีระบบสวัสดิการที่ดีช่วยเหลือทุกคนดี
อย่างครั้งนี้คนจะ
วันนั้นอัปเดตสถานการณ์กันถี่แค่ไหนคะอัปเดตสถานการณ์
ครับ ก็ตลอดครับเป็นห่วงผมก็นั่งอยู่ในคาเฟ่เลยไม่กล้าไปไหน
ไม่มีสมาธิทำอะไรเลยตอนนั้นอ่ะ
ก็มีครับกาแฟยังอร่อยอยู่แต่ว่าก็เป็นห่วงใจสั่นนิด
ก็เรียกว่าความห่วงใยไร้พรมแดนอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะต้องขอ
หรือว่าเป็นห่วงถึงขั้นแบบว่า อาจจะแบบถ้ามันหนักกว่านี้อาจจะต้องแบบบิน
เออมีความคิดบ้างไหมว่าเอ้ยหรือจะต้องไปแล้ว
หาเลยอย่างนี้ เลยไหม
ผมก็ <laughs> จริงๆก็อยากอยู่ใกล้ๆดูแลแหละแต่ว่าก็เฟิร์นเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วแล้วก็มียายที่แบบ ผมก็ไว้ใจสบายใจหายห่วงดูแลกันได้อย่างเงี้ย
แต่ว่ากลับมาที่ไทยเขามาดูแลเรา
อ๋อใช่
กลับมาไม่กี่วันมาทำงานก็ป่วยเลยเป็นไง
เป็นยังไงลูก
ใช่ใช่คือตอนนี้ผมทำงานแบบ7
นาย
วันรวดแบบแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยจริงๆอย่างเงี้ยก็เหมือนร่างกายเราก็ เหมือนเดี้ยงเอาง่ายๆแบบ
shutdown เลยเหรอ
พักผ่อนไม่พออย่างเงี้ย
เออคุณหมอว่าไงเป็นอะไรนาย
ก็เป็นไซนัสอักเสบแต่ของผมเป็นเรื้อรังแล้วเพราะผมมีอาการแบบบ่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าทำงานเนี่ยแล้วก็ได้พักผ่อนน้อยแล้วก็มีเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ทางโรงพยาบาลเมกพาก็น่ารักกับผมมากก็ดูแลดีพี่ๆพยาบาลทุกคนก็น่ารักกับผมแต่พยาบาลส่วนตัวน่ารักที่สุด
โอ้
เออ
ย
พยาบาลส่วนตัวมาอยู่ประจำเลย
เขาดูแลอะไรบ้าง
ครับ
เขาดูแล
ที่บอกเขาน่ารักเขาดูแลอะไรเราบ้าง
อ๋อคือ จริงๆเขาก็ทำงานของเขาอยู่ด้วยถ่ายละครของเขาอยู่ด้วย ทองประกายแสดกับ Beauty Newbie อย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็ผู้จัดการผมพี่โบเนี่ยถ่ายละครเสร็จ4 ทุ่มก็ดิ่งไปโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยเขาก็แบบเป็นห่วงตลอดก็มาดูแล
ต่อจิ๊กซอว์หวานไหมฮะ
ก็ดีเป็นกำลังใจที่ดี แต่ยังต่อไม่เสร็จเลย
โอ
ใช่
้
หลายคนอยากรู้ว่าจิ๊กซอว์เป็นภาพอะไร
อยากรู้ว่า เดี๋ยวรอดูแล้วกันน่าจะต้องต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ อันนี้หมายถึงจิ๊กซอว์หรือความรักหรืออะไร
หมายถึงจิ๊กซอว์ก็นั่งต่อเป็นกิจกรรมร่วมกันใช่
อ๋อ เออหลายคนแบบแซวอะว่าแบบป่วยยังไงให้แบบว่า
ดูหวาน
หวานขนาดนี้
น่าอิจฉ
เออ
อย่างภาพมันออกมาดูแบบ
ามันไส้
น่ารักมากลูกเออ
โอ้ขอบคุณมาก
ดูอยากป่วยตามอ่ะ
มันไส้
โอ้ยอย่าป่วยเลย
<laughs>
อย่าป่วยเลยแข็งแรงตอนนี้
ไม่ใช่
แข็งแรงตอนนี้ดีสุดแล้ว
อยากหลายคนอยากมีคนมาดูแลอะไร
เออ
แบบไหน
แบบนี
อ๋อใช่แต่มันอุ่นใจจริงๆครับเวลาแบบ
้
ปกติเคยเข้าโรงพยาบาลคนเดียวเคยแบบแต่พอมีอย่างนี้แล้วก็ได้รับความเป็นห่วงจากทุกคนมีสายทุกคนโทรมามีกระเช้ามีอะไรมันอุ่นใจมากๆเลยครับต้องขอบคุณทุกความเป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
ให้ ให้คะแนนความเป็นพยาบาลของใบเฟิร์นหน่อยว่าแบบเต็มที่ไหนป้อนยารินยาเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักครับเขาน่ารักใส่ใจเฟิร์นเป็นคนแบบมี detail ใส่ใจแล้วก็ ก็ทำแทนทุกอย่างเลยประสานโรงพยาบาลให้คุยกับพี่ๆหมอพี่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆก็ดูแลแบบดีมากก็
มีเรื่องคาดไม่ถึงไหมอุ้ยเฟิร์นทำได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
คาดไม่ถึงหมดเลยครับผม แต่ว่า
ยกตัวอย่างเช่น
ล้อเล่น ไม่คือปกติเวลาเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบชอบแกล้งกันชอบกวนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใน
เออเออเออ
part ที่แบบพอเราเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเต็มที่มากๆแล้วก็เขาจริงจังทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยโดนดุบ้างนิดหน่อยแบบต้องกินยาตรงอะไรนู่นนี่
พยาบาลคนนี้คะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ
ให้200ครับ
โอ้
เออ
ทำไมเยอะจังล่ะทำไมมันเยอะจังล่ะ
ไม่เยอะเขาน่ารักน่ารักจริง
เออก็เป็นเหตุผลที่หายป่วยเร็วด้วยนิดนึง
อ๋อ
ๆใช่กำลังใจดีครับ
เออ
นายคะล่าสุด
เขารีบไปงานแล้วเขากลับมาดูแลหรือว่ายังไง
ใช่ก็เขาก็มีทำงานแล้ววันต่อมาเขาก็ว่างพอดีผมก็เลยอยู่
คือเสร็จงานปุ๊บก็ดูแลเราปั๊บ
ครับ
ใช่น่ารักก็ดีนะผมว่าแบบความสัมพันธ์ที่ เราไม่ได้ดูแลเขาฝ่ายเดียวมันมีช่วงที่แบบเฮ้ยเขาดูแลเราเป็น push and pull อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเป็นกำลังใจที่ดีมากๆไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือเจ็บไข้ได้ป่วยหันไปเขาก็จะคอยแบบอยู่ support เป็นคนที่น่ารักมากๆใช่ใช่น่า
ก็คืออยู่ข้างเราเสมอ
ผมมีแฟนคนนี้ดีเนาะ
รักมากๆนะ
แฟนคนนี้เขาดีมากเลยเนาะแฟนคนนี้เขาดีมากเลยเนาะ
อะไรนะ เออ
เออ
จริงสถานะขยับยังตอนนี้นะก็ปีใหม่แล้วสถานะขยับหรือยังใกล้วาเลนไทน์แล้วด้วย
เออขยับยังขยับยัง
เอา
เออ
เอาอะไรใส่ด้วย
I love you หรือเปล่า
ไอไออะไรไออะไร
ไอ
เดี๋ยว
ไออะไร
แกป่วยซะแล้วไม่ใช่
แก้ป่วยเลย
ก็เรื่อยๆเราก็ยังตั้งใจทำหน้าที่ของเราเพราะว่ามีแฟนๆที่น่ารักทุกคนแบบเหมือนรอติดตามผลงานของเราอยู่ส่วนปีนี้เป็นเริ่มต้นปีใหม่เราก็ยังคงเรื่องงานอยู่แต่ว่าก็อยากหาเวลาให้แบบได้มีใช้เวลาทั่วไปปกติทั่วไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ นั่นแหละครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่ได้มีทำให้ทุกคนได้ติดตามคู่กัน
วาเลนไทน์จะเรื่องใหญ่ไหมครับ
เออ
เพราะเรื่องใหญ่เพราะว่าวันเกิดก็คือเล่นใหญ่ไปเยอะเหมือนกัน
วาเลนไทน์เรื่องใหญ่ไหม ขอยังไม่เฉลยตอนนี้เดี๋ยว
อ่า
ขอไปคิดแผนกันคิดแผนกัน
ขอไปคิดก่อน
ลำดับแผนการอยู่
ใช่แต่เฟิร์นเขาก็เริ่มใบ้แล้วนะ
เออ
ว่า
ว่าอยากได้อะไร
อยากกินอันนี้ชอบดอกไม้ประมาณนี้
เอา
ก็รับฟังเอาไว้ กำลังช่วงเก็บข้อมูลอยู่
จ้ะอ่ะพี่นายถามดราม่านิดนึงหลบพอดีว่ามีคน
มันมีเหมือนมีคนไปแฉว่ามีพระเอกอะค่ะพระเอกดังทำเมินใส่หลังไปขอถ่ายรูปแล้วมันก็มีคนอะมาบอกว่าเป็นนายณภัทรอะไรอย่างเงี้ยพอไปขอถ่ายรูปแล้วบอกว่าเป็นวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับ เป็นอะไรนะครับ
เป็นวันพักผ่อน
เป็นนายณภัทรเป็นวันพักผ่อน
เป็นวันพัก
คือ
ไม่ให้ถ่าย
ผ่อน
คนไปเจอเราแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้สะดวกให้ถ่ายรูปเพราะเป็นวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยลูกเออมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมหรือว่าจริงๆมีมุมมองยังไงเวลาคนมาเจอกับเรา
อ๋อ อ๋อ
ถ่ายรูป
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนเลยนะผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า
จ้ะ จ้ะ ครับ
ช่วงนี้ผมมาก็ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลยก็ค่อนข้างทำงานอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็บางอย่างในการถ่ายทำของผมก็จะมีไป อยู่ในนู่นในนี่อะไรซึ่งมันเป็นความลับทุกอย่างเงี้ยผมก็มีพี่ๆทุกคนคอยดูแลให้แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแต่ ถ้าเจอก็เข้ามาทักอะไรผมก็ยินดีนะครับผม
เออปกติพี่นายก็แบบว่ายินดีถ่ายรูปกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมลูก
ใช่ถ้าไม่ติดว่าเป็นแบบความลับของหนังหรือละครหรือว่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจนะครับ
เออเออเออ จ้ะแต่คนอย่าง
แม้วันพักผ่อนก็สามารถเดินเข้าไปขอถ่ายรูปได้แล้วแต่สะดวก
ได้ ได้ใส่แว่นตาลาคอสมานี่ผมแบบให้ถ่ายชัวร์เลยแฮชแท็กให้ด้วยนะ
โอ้ ก็ยอมได้นะ ยอมได้ขายเก่ง
นั่นแหละครับผม
โอเคไหมขอบคุณครับพี่นาย
โอเคค่ะ
thank you
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ